วันนี้เราจะไปกิน อาหารอินเดียกันค่ะ
กินเลยไป
เรากินที่ไหนก็ขี้แตกทั้งนั้นนะ ถึงแล้วร้านอินเดียน มาถึงพับกินเลย <laughs> ให้ดูก่อน อาหาร ชอบมาก อันนี้กุหลาบจาบูน เนาะ ของเขาน่ากินมากที่นี่ ตักไปตักไป หิวจัด <laughs> มาถึงก็นั่งกินเลย จานใครจานมัน อุตส่าห์ไม่กินมื้อเช้าใช่ไหม
ไม่กินมื้อ
อันนี้ของป้า
อาปาจ่อง
ลุง
ปาจ่อง
อันนั้นของอาร์ต
วันจันทร์ที่ 21
อันนี้ของโอ๊ตน่ากินกับเพื่อน กินทั้งของหวานทั้งขนมเข้าด้วยกัน
ไม่ไหว
เดี๋ยวมันจะกินไม่ได้อะ อย่า จานที่สองไปแล้วคนนั้น
รอบสองรอบ
รอบสอง อะไรเอ่ย เออ อันนี้แหละอร่อย คนที่สองตักอีกหนึ่งจาน อะไร
กินแล้วรีบวิ่งกลับบ้านขี้แตก
ที่สี่ เอ้ย สลัดน่ากิน กินอย่างอร่อยเลยแต่ละคน
มาแล้วนะ
วันนี้ก็ของเราบ้าง จานที่สอง นู่นรอจานที่สาม แต่ละคนจานที่สาม
ไข่พะโล้
เอาอะไร
ไข่พะโล้ด้วย ไข่พะโล้ เออใส่เฮดกับไข่พะโล้
ไม่ใช่ กุหลาบจาบูน <laughs> ลูกชายต่อจานที่สามเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
จานที่สาม
ไม่ไหวแล้วกิน จัง
จะมีต่อจานที่สี่ป่ะ
เว้ย
มีตายแล้ว <laughs> อาร์ตอ่ะ ไม่มีแล้วอิ่มแล้ว <laughs> โอ๊ตไม่แน่โอ๊ตจานที่สาม
ไก่
จานที่สี่ ลูกชายก็ที่สี่แต่เป็นของหวาน ส่วนพ่อยังต่ออาหารอยู่ ตายตายโอ๊ตว่าไงลูก
ของหวานไข่ลูกเขย
เราหยุดแล้วสองจานจานที่สอง
กินไข่พะโล้ใช่ป่ะ
เนี่ยเหลือกินไม่ไหวแล้ว จานที่สี่อะไรเอ่ย
หวานเจ็บ พะโล้
กินไปโอ้โห คนนี้เขากินของ
อันนี้ไข่ลูกเขย อร่อย
อาร์ตเอาอะไรมา อ๋อ อ๋อเอาอาร์ตเอาขนมมา <laughs> นะ
ขนม นี่
โอ๊ตกินต่อยังเป็นอาหาร นึกว่าไม่เอาแล้วนะเนี่ย <laughs> หยิบเลย จานที่สี่ของลูกชาย <laughs> กินกันเก่งจริง เราหยุดแล้วเราไม่เอาแล้ว
กินหนูแม่ขาดทุน
ไม่ <laughs> กินแล้วไม่ไหวแล้ว ไป ต่อตลาดฟิลิปปินส์ซื้อกับข้าว <laughs> โอเค ร้านอาหารอินเดียวันนี้นะคะ ไปกินสี่คนก็ 80 เหรียญ 78 เซนต์รวม tax แล้วนะคะ ชายคนเล็กกลับบ้าน เดี๋ยวก็ละ
มาแรนดาบึง
เออ นี่แหละ ตลาดเล็กๆ ก็หนึ่งคูหาเหมือนกัน ใครจะเอาไทยที เอาของกินเล่นก่อนเลยคนนี้ เพลงมันดัง ถ่ายให้ดูลำบากมากๆเลย มันก็เหมือนตลาดทั่วๆไปค่ะ แต่ร้านนี้จะสะอาดนะ ไปที่อื่นสกปรกค่ะ ไปแล้วกลับบ้านละ เสร็จเรียบร้อยจากร้านฟิลิปปินส์กลับบ้านได้ หวังว่านะ กลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ครับว่า
<laughs> โอเค
ใบละ 5 บาทแล้วนะ
ถึงบ้านเราแล้ว
มี2 บาทแล้วอันนี้2 บาทใบละ ปีหน้าจะเพิ่มเป็น5 บาท 5 บาทแล้วแต่เขาบอกว่าก็จะได้แบ่งรางวัล
เตรียมตัวปลูกต้นไม้ ถึงแล้ว หิ้วของมา
หมา
กันเต็ม
ว่าไง
บ้านแล้ว โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย